พาลูกๆเที่ยวป่ากัน เดินเลาะ คลอง ไปเดินต่อไปเรื่อย ไป ไปเก็บผักหวานผักหวานจะมีไหม มามามา มาเด้อมาเด้อ เดินเล่นน้ำกัน สนุกสนานใหญ่เลย สุดเลย ไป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  น้ำไหล ผักหวานจะมียอดไหม นี่ดูต้นผักหวานมียอดไหม เฮ้ยมี ผักหวานมียอด สองยอดสามยอด น่าจะหมดหน้าแล้วเนี่ย ทุกคนดูต้นผักหวาน ต้นใหญ่ เห็ด จมูกหมู ไปไป ไหน ไปเข้าไป ไปทัวร์จะเดินกะทำไมล่ะ ไปเก็บ ต้นนี้จะมีไหมเนี่ย ถ้าไม่มีก็แล้วไป ไม่แตกแล้วเลิกแตก ไม่แตกยอดแล้ว ผักหวานมันหมดหน้าจะหมดหน้าแตกยอดแล้วแหละ